วันนี้เอาพวกเราเข้าคุณหาหลวงปู่พนมเจริญยาตุลาคุณไทย อันนี้เกิดมาในว่าประเด็นเป็นทางการ ส่วนพระคุณศรีนี่โทรมาแล้วก็นาฬิกาเป็นทางการ มันบ่มีผู้ใดสวดธรรมจักร มันก็เลยเป็นรอด หาที่ธรรมจักร เราเคยมาเขาก็มาบอกว่า เลื่อนเวลาเขาเจ้าอยากเขาท่าน เขาก็รอได้ไปสอง ยังไงก็จะรอหลวงปู่
ใส่จ้า เบิ่งว่า ธรรมกายนั่น มันก็ไป เอาไปโป้ไป ย้อนธรรมจักร เจ้าสวด
อาจารย์ปริญญาแนะนำอยู่ขออนุญาต สวดสมัยสูตรเพิ่มเขาได้เด้อเรา ที่ต้อง ที่สมัยสูตรที่ต้องก็ได้จังหวะเดียว
โอ้ตาย
ต้องสมัยสูตรธรรมจักรกัน ญาติว่าหัวอยู่ ยาย ต่อยเพิ่นส่งมา ให้ บางท่านมีความสามารถ ความสามารถมันแตกต่างกันบางคนก็น้อย บางคนเอกอ่านหลายเทื่อแล้ว คิดแล้วคิดอีก เลยส่งตัวนี้ไปในกลุ่มไลน์บริหารวัด ต้องเติมเติมให้กันและกัน หลวงปู่เลยส่งไปเนี่ย เดี๋ยวกำลังยอมกันอยู่ ไม่ได้อ่าน เป็นสิพากันไปลงเหว เติมเติมให้กันและกัน นั่งล้อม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 นั่งให้ชิดนั่งให้ชิดนั่งให้ชิด นั่งให้ชิดล้อมวงล้อมวงล้อมวง ล้อมวงแล้วก็ล้อมวง มาให้ชิดให้ชิด
การให้อีกจังหน่อยก็จะเข้าไป
เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเจ้าภาพกล้วยเอามาค้างคืนไว้2 คืนสุขพอดี เจริญพรโยมเล็ก หมู่เดียวกันกับบ้านสกายแหลกน้ำกาม ให้สกายแหลกไปเอากล้วยมา3-4 หวีสุกแล้วจะถวาย สามเณรให้แล้ว ส่งไป ส่งไป ถึงไหนถึงกันส่งไปถือไว้ อะไรจะได้กล้วยกล้วยอะไรมันมีอุปสรรคขัดขวางก็จะได้กล้วยกล้วย ถึงไหนนะลูก ไม่ได้ลูกได้หมดเลยแหละ ถือว่า เอาไปส่งไปจะไปยกเรือไปส่งไป ส่งไป ส่งไป ไป ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไป เอาไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เอาไปไม่ได้ ด้วยด้วยของด้วยไป เอาไปไปถือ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 ส่งไปถือด้วย เอาไปแล้ว ถึงไหนแล้วลูก ถึงไหนแล้ว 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 ไปแล้วบอกครบยัง ไปแล้วบอกไปเอายกดูมันยกดู ยกดู ยกไว้ ยกไว้อย่าไปเกลียดเลยยกไว้ ว่าตาม ว่ายกไว้แล้วก็ว่าตามพระผู้ เทวดาเอ้ย ได้กล้วยแซ่บมา
ได้กล้วยแซ่บมา
กล้วยกะงาม
กล้วยกะงาม
หวีกะงาม
หวีกะงาม
ได้มากกะยาก
ได้มากกะยาก
เพื่อสิเป็นกล้วยให้ฉัน
เพื่อสิเป็นกล้วยให้ฉัน
ต้องดูแลอย่างดี
ต้องดูแลอย่างดี
ออกดอกออกผล
ออกดอกออกผล
เป็นกล้วยสวยงาม
เป็นกล้วยสวยงาม
ใส่ใจอย่างดี
ใส่ใจอย่างดี
ผู้ใส่ใจ
ผู้ใส่ใจ
แจกผู้ละหน่วย
แจกผู้ละหน่วย
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับผม
เจริญพรโยมเด้อ
เจริญพรโยมเด้อ
วันเกิดสลาวุธ วันเกิดสามเณรสลาวุธ ครบรอบ อายุ 18 ปี ขอบคุณ เจริญพร คุณพ่อคุณแม่ ที่ได้ปรึกษาหารือ จากดำหน้าแล้ว กินข้าวอยู่เถียง พ่อแม่ซีกัน ขึ้นนี่เดินนำเดินเด้อ จึงได้สลาวุธมา ทำคุณ เดินนำเดินหลายเทือ เลยบวช เรียนหนังสือกับเก่ง เป็นประธานนักเรียน ทำคุณเด้อ เดินนำเด้อ เอาเก่ง อัคคโตเวปัสสนานังอัคคังธรรมังวิชานาทังอัเกพุทเทปัสสนานังตะกิเลเยอนุตตเรอเกธรรมเมปัสสนานังวีระอุปัสสเมสุเกอเกสังเกปัสสนานังปุญญาเกเตอนุตตเรอาคาสมิทานังทตตังอาคังปุญญังภวตติอาคังอายุจวันโนจยโสกิติสุขังพลังอากาสตาตาเมทาวิอาคาธรรมาสมาหิโตเตโวพุทโธมานุโสวาคัมปโตปโมตติติโสอัตถระโตสุขิโตเวรุณโหปุตตัสสะเนอโรโคสุขิโตหิสหัสเปยะติเมอายุวัตโกธนาวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวันนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพตาทุกขโรคพยาเวราสุขสันตุจุปัตตวะอเนกาอันตรายปิวินาสตุอเสสโตชัยสิทธิตนันลาภังโสทิปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจโภคังวุติจยสวาสตวาสาจายุชชีวสิทธิภวันตุเต สาธุ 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 อนุโมทามิ เจริญพรขอบคุณเจ้าของเค้กเด้อยายมาลีกันไหน อ้าว เค้กตาหนาบอก ไปเอาช้อนใครช้อนมันมา นี่เริ่มต้นจากเจ้าของวันเกิดก่อน นิโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตตามลำดับได้ครับผมสวดไปเรื่อยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวเมสุตังเอกังสัมมยังภะคะวะวาราณสิยังวิหาราติอิสิปตเนมิกตายตตระโกภะคะวะปัญจวัคคียภิกขุอามันเตสิอเวเมภิกขเวอันตวะปัจเจนะเสวิตาปโยจยังกาเมสุกามาสุขันลิกาโนโยโกหิโนธัมโมโอตุจนิโกอันตริโยอัตตสันนิโตโยจังยังอัตตกิลามัทนุโยโกตุโกอนาริโยอนัตตสันนิโตเอเตเตภิกขเวปุโพอันเตอนุปังคมมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจากุการณียนะการณีอุปสมายะอภิญญายสุโขทายานิพพานายสัม วัตติอายเมวะอริโยสังกิโกมังโกสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายโคสัมภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตสัมพุทธาจักขุกาลเนยนะกาลเนอุปัสสมายาอภิญญาโรสัมโพธนานิพพานายาสัมมาสติอายเมวะอริโยสังกิโกมังโกสยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายอิทังโกปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขังชราปิทุกขังมรณะปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสปิทุกขาอภิยเยสัมปโยโคทุกโขปิเยวิปโยโคทุกโขยาปิชังนลาปฏิตัมปิทุกขังสัพพิเทระปัจจุปาทานาคันตาทุกขังอิทังโกปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายันตนะโปโรภาวิตานังที่ละเบื่อมือเลยที่จะทำไงนะโปโรไปเวลาที่ราคาสาการตัตนาตนาที่นาที่เนสยติตังกามตนะภวตนะวิภวตนะอิทังโกปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาริยสัจจังอายเมวะอริโยสังกิโกมังโกนิยติตังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจังติเมภิกขเวปุเปนุจุเตสุตเมสุจังโหอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชาอุตปาติอโลโกอุตปาติตังโกปิตังทุกขังอริยสัจจังปริยยติเมปริยตติเมปหาตปติเมปหินติเมภาเวโอ้ยภาเวตปติเมภาวิตติเมภิกขเวปุเปนุเตสุตเมสุจังอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชาอุตปาติอโลโกอุตปาติ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต ในอำนาจพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองลูกเณรสราวุธสุธรรมา จงมีสติปัญญาเฉียบแหลมคมคมทะลุปัญญาพุทธโรปาเอหิมามา สวดหลายก็ได้ทีละคณะยกเดี๋ยวข้อแหก ส่วนหลายไปไหนโยมไปยังเงินก็คือก็ไปแหกกดแหกก็ได้หรอกครับกำลังหาเงินอยู่บอกเพิ่น ครบรอบรูปได้ก็บอกมาเด้อ ได้ละสอดเอาให้เมื่อแล้วสอดอันนี้ตาก็เขาขนาด น้ำหายแล้วบอกสอด หายแล้ว แม่นสอดตักก็เขากำน้ำดอกอันนั้นนี่เลย เล่นเด่นไปแล้ว ที่เหลือเสียสันโยมเด้อ โยมจะมาเด้อบัดนี้เด้อแม่ได้สันเบิดบัดนี้ ย่ายเลิกเลย ไปพระ
สัมพุทโธภะคะวา
เอาไปแจกเรื่องของเพิ่น
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
แกไปเบิกก่อนนะ ให้เร่งไป เพราะว่าตอบลงหายขอเบิกก่อนอะไรเงี้ยแก เบิกก่อนให้เร่งไป ปุราปริปุเรติสังครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติพ่อแม่หลาเอ้ยอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมจโตสัพเพปุเรตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยถามณิโชติระโส ยถาอิมินาปุญญาเมนะอุปัชฌายะมุโนตระอาจาริโยปะการา ตายาตกาปิยามานังสุริโยจันทิมาราชาคุณวัตนาราติจักรมหาลใจทัตโตโลกปาลจะเทวตายโมมิตามานุสัจจมัจจตาเวริกติจัสสเพสตา ปุญญานิปะกตานิเมสุมังยติเวทามิโสกิตังนาเปสังโฆมันตังอิเมนะปุญญาตังเมนะอิเมนะอุเตเสนะจักขิปะหันโตระเตเทวตานุปาทานะเสตานะเยสันตาเนหิตาธรรมายาวานิปานะโตมัมมังนัสสันตุสัพพะทาเทวายาสัจจโตอเวมะเวโหตุติตังสติปัญญาสันเตโหวิริยะหินามาลานามันตุโน ปุญญวิริเยสุเมพุทธาภิปะปะโรนาโตธัมโมนาโตวารุตตโมนาโตปัจเจกโพโตตัสสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมะภาเวนะมาโรกัสสะลาปันตุมาตัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกัสสะอภันตุมา ข้าพเจ้าจะฉันพระธรรมมื้อนี้ ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมอมเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรมนิมนต์ช้า สุปาสุริโยอา จารย์บรรจงถาวโร
บริหารธุรกิจ ปริญญาคนเรียน
จบปริญญาตรีจบบริหารธุรกิจ เปิ้นลุงบ่ลงลุงบ่ขึ้นลงหน้า ว่า
รู้ครับ
ลงลุงไปส่งเงินมาให้ลงลุงใส่ได้ป่ะ
นี่ไปเอาน้ำลงลูกเลยนะครับ
โอ้ ครับ หมดไปเท่าไหร่ลงลุงซอยหมดไปเท่าไหร่หมดไปกี่แสน โรงเรียนหมดจากแสน
ยังสิยากกับค่าดอกเลยครับ
โอ้ย
ผมเมื่อได้ครับคนถาม
เมื่อไร กฐินบ้านเพื่อน
ขออนุญาต
ครับ
ถวายได้ครับเรื่องซื้อเขาเรื่องนั้น
ครับ
อย่าเอาไปไหนมา
ใจพ่อเรามั้ง เอาอีกอะไรไหม
เอายามพอมาเลย
เอาอุ้ย ก็ได้เลยมันขึ้นก็ได้แล้ว
ให้ดีแล้วครับผม
มาอยู่น้ำ5 เดือน ตอนมรสุม มาอยู่น้ำ5 เดือน เลยเคลียร์จบเลย เขาอยากให้ใส่ถึงเขาอยากล่อเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะตำบลก็แห้งอาเดือดเลยไปเคลียร์ข้างนอกมา จบเลย เขาไม่อยากเลยถึงหรอก เด็กแม่งไหนคนนี้ ไปเลยครับ ไปเด็ก ก็คือมันเองออกเองออกเลย ยอดที่ หลาย ที่มีหลายคนมา ที่เขา
เมื่อใจ มันก็เป็นอย่าง
โอ้ย ใส่เนาะ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสยาสุขีตุเตเมตาพระตังปุถะตังสุขังขอมีความสุขความเจริญเจริญหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงไปไหนมาไหนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ลูกใหญ่หรือลูกหลานลูกน้องไก่
ลูกน้องไก่
มันงามได้ผลนะครับ
มันงามได้ผล ลูกพายอเอาไป500ค่ายอครับ มันงามได้ผล
เมื่อได้ผมพูดเขาถาม
มาเถอะเอาหลานเขยมาก่อนเลย หลานเขยมาก่อน จักหน่อย เออ ได้เลย ได้เลย
โอ้ยอะไรนะตะแยง
พอดีมันบ้าของเราเลยนะตามอยู่
อ่ะคนละตอนนะคะ คนละตอน เอาคนละตอนค่ะเอาคนละตอน ตัดแล้วค่ะตัดเลย เอาเลยค่ะคนละตอน คนละตอน ตัดเลยค่ะตัดเลยค่ะ